สวัสดีครับ ผม sawan rc นะครับ วันนี้เอา HINO k สิบสาม สามใบปัดนะครับ มารีวิวให้ชมกันครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ ผมยื่นกันชนออกไปประมาณ เนี่ยครับ เดิมมัน มันติดกับด้านหน้านะครับ ผมยื่นไป ประมาณตอนนี้สองเซนครับ เพื่อให้เป็นแบบสไตล์ยุ่นนะครับ เป็นสิบล้อตู้ทึบนะครับ เดิมนะครับ ช่วงล่างเป็นหัวลากทามิยานะครับ ผมทำการปรับแต่งและวางคานหน้าเป็นคานคู่นะครับ เป็นสี่คูณแปดนะครับ แต่ส่วนล้อนี่ผม เป็นเป็นล้ออลูหมดนะครับ ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ตู้นี้ครับ เปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตู้เดิมเนี่ยนะครับ เป็นเป็นของทามิยานะครับ ผมทำการยืด นะครับ ยืดแล้วเปลี่ยน ฝาด้านหมดที่เป็นพลาสติกนะครับ เปลี่ยนเป็นอลูทั้งหมดครับ นี่ครับ ตู้เดิมมันสั้นนะครับ ผมทำการปรับแต่งนะครับ ส่วน คานคู่หน้านี่เป็นของทามิยะไอเป็นของรีซูนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ผมต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมผมลองเปิด ค้างให้ดูกันเลยครับ นี่ครับ ด้านในเป็น ตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ลำโพงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมทดสอบเสียงให้ดูครับ เสียงเป็นยังไงนะครับ ลองฟังกันดูครับ แป๊บหนึ่งครับ ลองดูใกล้ๆก็ได้ครับ เปิดด้านข้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมเปิดระบบเสียง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเปิดระบบ แสงให้ดูนะครับ เอาละครับ ตอนกลางวันเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนคืนกันดีกว่าครับนะครับ เดี๋ยวตอนคืนจะได้เห็นแสงสีเสียงเป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวเราไว้ ไว้ไปตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาดูตอนคืนครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกผมเปิดเพลงก่อนนะครับ เอาละครับ เรามาทดสอบกลางคืนกันบ้างครับว่าแสงสีเสียงเป็นยังไงครับ เอาละครับ เอาเดี๋ยวเราเปิดแสงสีเสียงก่อนครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแสงแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาดูครับ
Oh, Melbourne bound. Go. Go. Oh, Melbourne bound. Oh, Melbourne bound. Go. Go. Oh, Melbourne bound.
เอาละครับ นี่กลางคืนนะครับ
I like my ass up high and my face down low.
ครับ ยอดนะครับ ยาวๆครับ ยาวไป
Oh, let's Melbourne bounce.
ครับเอาแบบยาวๆครับ
Go. Go. Oh, Melbourne bounce.
โอเคนะครับสำหรับกลางคืนก็คงจะไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือเราทดลองแล้วนะผมว่าแสงสีเสียงมันก็โอเคอยู่นะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ